ขอพรให้ผู้ที่มาดูค่ะครู วันนี้จะให้แบบ double มีไพ่สองสำรับนี่พรของสำรับแรกนะ เดี๋ยวอาจารย์จะขอพร สำรับที่สองให้ เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ เหมือนโกงนิดนึงปกติจะได้พรแค่จากเรื่องเดียวอันนี้เอาไปอีกนะคะ ขอพรเพิ่มเติมนะคะให้คนที่มาดูนะให้เขามีความสุขในชีวิตมีกำลังมีแรงใจในการต่อสู้ต่อไปนะคะให้เกิดความสุขสำเร็จ เวลิปังปุริเย่นะคะเดี๋ยวอาจารย์อ่านหน้าไพ่ให้ก่อนนะสำหรับพรจากครูไพ่กองที่หนึ่งครูไพ่ท่านบอกว่าในเรื่องของสื่อโซเชียลออนไลน์เมื่อกี้ท่านชื่นชมว่าคุณมีศิลปะในการพูดจานะโน้มน้าวใจผู้อื่นเก่งอยู่แล้วให้มั่นใจในตรงนี้คนที่ทำธุรกิจ เกี่ยวกับอาหารการกินหรือ ความอุดมสมบูรณ์หรือการ มูองค์พระพิฆเนศ อันนี้จะยิ่งได้เปรียบนะคะเอาขึ้นสื่อออนไลน์ได้เลยแล้วก็ ท่านจะให้พรว่า ขอให้เฮงๆปังๆเอาหน้าตัวเองออกเอาวาจาของตัวเองออกไป จะเฮงปังแน่นอนนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยู่ในช่วงระหว่างการตัดสินใจอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตอะ ใจเย็นๆนะค่อยๆคิดหา องค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างมาก่อนแล้วก็ค่อยคิดตัดสินใจให้ตัดสินใจในภาวะอารมณ์ที่คุณโอเคมีความสุข ไม่ได้ตัดสินใจในภาวะอารมณ์ที่มันถูกกดดันบีบคั้น หรือว่า ถูกสภาวะแวดล้อมให้ บีบบังคับให้ตัดสินใจอย่างนั้นนะคะ คุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ เป็นคนผิวพรรณรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะคนที่เลือกคนที่ได้รับพรนะส่วนใหญ่จะเป็นคนผิวพรรณรูปร่างหน้าตาดี จิตใจดีมีความเมตตากับผู้อื่นนะคะสำหรับพรในสำรับที่สอง ตรงเนี้ย ก็บุญรักษาเทวดาคุ้มครองขึ้นไพ่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมมาถึง2ใบ ใบนี้คืออะไรใบนี้คือใครที่เคยปฏิบัติ บุญกุศลสวดมนต์ภาวนาตั้งสมาธิแล้วห่างหายไปให้รีบกลับมาทำนะคะเพราะว่าคุณจะได้รับการคุ้มครองใหญ่ๆ อาจจะเป็นในเรื่องของโชคลาภด้วยก็ได้ เรื่องของความสุขสวัสดี เรื่องของ รางวัลพิเศษอะไรต่างๆที่คุณจะได้รับภายในสิ้นปีนี้ถ้าคุณหันกลับมาปฏิบัติธรรมนะ อาจจะเป็น ในเรื่องของนามธรรมหรือวัตถุธรรมก็ตามนะคะ แล้วก็ ครูไพ่ท่านอวยพรว่า คุณอยากให้คุณน่ะ มั่นใจในตัวเองในลักษณะที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนประกอบด้วยเพราะว่าเชื่อว่าพรสวรรค์ของคุณนะคะ ทำให้คุณโดดเด่นในสายงานหรือว่าในเรื่องที่คุณทำอยู่แล้วแต่คุณจะยิ่งปังมากขึ้นไปอีกถ้าคุณ ได้รับ การเอ็นดูจากผู้ใหญ่ค่ะ คือผู้ใหญ่บางคนอ่ะเขาก็อาจจะแบบ โตด้วยอายุเนาะไม่ได้โตด้วยคุณวุฒิหรือวัยวุฒิเราก็ถือว่าเราเกิดทีหลังอ่ะก็อ่อนน้อมถ่อมตนไปนะคะไม่ต้องมาคิดอะไรมากมายว่าเอ้ยเขา จบแค่ม.6 ฉันจบปริญญาโทฉันไม่เชื่อหรอกว่าความรู้ความสามารถของเขาจะสนับสนุนหรือว่าทำให้ฉันรู้สึก เคารพนับถือเขาได้อย่างเงี้ยอย่าไปมองอย่างนั้นเนาะให้เปลี่ยนมุมมองนะคะให้อ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่มันจะยิ่งทำให้คุณ นอกจากเก่งแล้วได้รับความเมตตาแล้วชีวิตของคุณจะราบรื่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ใครที่สวดมนต์ภาวนาอยู่สม่ำเสมอมีโอกาสที่จะเลื่อน เขาเรียกว่าอะไรได้รับอภิญญาอย่างเงี้ยจากการฝึกปฏิบัติ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ มีอะไรเพิ่มไหมเนี่ยเหมือนมีอะไรเพิ่มเดี๋ยวอาจารย์ขอดูแป๊บ สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆหรือว่าจะเริ่มงานใหม่ หรือแม้กระทั่งเป็นเกี่ยวกับการสร้างบ้านตกแต่งต่อเติมใหม่ โปรเจกต์อาจจะมีช่วงปลายปีเราอยากให้เสร็จช่วงต้นปี ลงมือทำได้เลยนะคะ คุณจะสามารถทำมันได้สำเร็จสมดังใจปรารถนาแต่ว่าขึ้นพระวิษณุเนาะมันเป็นการสร้างอ่ะคุณต้องสร้างด้วยความ รอบรู้อดทน เก่งกาจ อาจจะแบบไม่ได้เก่งอะไรเบอร์นั้นแต่ต้องรู้เรื่องด้วยอ่ะเวลาจ้างผู้รับเหมาหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็ควรจะต้องมีความเข้าใจระดับหนึ่งนะ แล้วมันจะทำให้สิ่งต่างๆออกมาดีแต่อย่าไปเก่งกว่าผู้รับเหมานะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเก่งอ่ะก็ทำเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะยุ่งนะคะ ก็อวยพรนะขอให้มีความสุขความสำเร็จ ความสบายใจคิดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ตัดสินใจคิดสิ่งใดก็ขอให้ เลือก ในสิ่งที่เกื้อหนุนสนับสนุนให้ชีวิตตัวเองเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมสืบไปนะคะ สาธุค่ะ